สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับพวกเรานะคะ Kelly Cosmetic ค่ะ
Kelly Cosmetic ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่สาขาเมเจอร์รังสิตค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
เราจะมาแนะนำ
อา
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบช่วงนี้สนใจเนอะสินค้าราคาขายส่งของเรา
ค่ะ ใช่แล้ว
แบบว่าเอ้ยยังไม่ get ไงบางทีแบบบอกว่าขายส่งขายส่งแล้วคือราคาเท่าไหร่อะไรยังไงฉันต้องซื้อยังไง
อือฮึ ใช่
แต่วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะน้องมิ้นสมมติพ่อค้าแม่ค้าที่บอกว่าอยากซื้อสินค้าขายส่งต้องทำไงบ้าง
อือฮึ โอ้โฮไม่ยากเลยค่ะพี่เฟิร์นก็คือ บอกแบบคร่าวๆเลยนะว่าซื้อของเราเนี่ยเริ่มต้นแค่6ชิ้นเท่านั้นไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องซื้อเป็นหมื่นๆชิ้นพันๆชิ้นก็ได้ราคาส่งไปแล้ว
ใช่เพราะปกติเวลาเราสั่งซื้อแบบ
ใช
กว่าจะได้ราคาส่งอะเราต้องสั่งซื้อแบบเป็นร้อยชิ้นเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ เป็น ใช่เป็นหมื่นเป็นโอ้โฮหลายบาทนะจริงๆแล้วอะ
แต่ของเราแค่6ชิ้น ฉะนั้นแบบว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เริ่มที่ตัวแรกเลย
บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
ค่ะ
ไปตัวแรกกันดีกว่าค่ะน้องมิ้น
นี่เลยตัวแรกก็ขอเป็นแบบ ลิปสติกเลยจ้าเป็นของแบบ Baby Bite Cotton กับ Baobab นั่นเอง
ใช่ค่ะก็2รุ่นนี้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้ตัว
ค่ะ
Cotton ก็เป็นแบบตัว matte
No Matte ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
ตัวเป็นแบบชุ่มชื่นตัวมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะที่อื่นขายกี่บาทน้องมิ้น
อืมนี่ โอ้โฮที่อื่นประมาณ129บาทค่ะถ้าซื้อแบบ6ชิ้นนะก็จะประมาณ774บาท
ก็ลิปสติกแท่ง100กว่าบาทถือว่าเป็นราคามาตรฐานนั่นแหละ
ใช่
แต่ Kelly ต้องไม่ธรรมดา
ค่ะ
เนอะถ้าเราซื้อสมมติว่าซื้อแบบแค่6ชิ้นน่ะ
อือฮึ
มันจะตกอยู่ที่ประมาณชิ้นละ85บาทน้องมิ้น
โอ้โฮ
จาก129เหลือ85 บาท
ถูกมากพี่เฟิร์น
ฉะนั้นเราซื้อ6ชิ้นเนี่ยก็จะได้อยู่ที่แบบ510บาทเท่านั้น
ค่ะ
ประหยัดไปประมาณ264บาทเลย
อื ม
คือพ่อค้าแม่ค้านี่คือแบบเอาไปบวกเพิ่มได้กำไรไปเลยเนอะเพราะว่าอันเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าเราเป็นราคาส่ง
ค่ะ อือฮึ
ไม่ต้องซื้อของแบบ 1,000ชิ้น100ชิ้น
ใช่
ใช่ก็ที่ตัวเนี้ยแค่ตัวแรกก็แบบว้าวแล้วไหม
ว้าวแล้วจ้ะตัวนี้คือเป็นตัวที่ขายดีในร้านแล้วก็ตัวท็อปตัวฮิตเลยนะพี่เฟิร์นตัวเนี้ย
ใช่
นี่
ก็อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆ1ตัว
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปค่ะ
มาเลย นี่ค่ะพี่เฟิ
ตัวนี้
ร์น
อ๋อ
อืม ตัวนี้เป็นแบบ Baby Bite 2 in 1 นะคะ Eye and Cheek Cream นั่นเอง
จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า blush on เนื้อครีม
ใช่
ที่สามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ตาด้วยนะจริงๆเขาจะมีประมาณ3สี
ได้ตาด้วย ค่ะแต่ว่าเราได้มาแค่2สีนะเพราะว่าหมดมาจากผู้ผลิตแล้ว
อ๋อเราไปช่วงชิงมาได้แต่ว่าสต็อกคือแน่นมากนะคะก็ปกติซื้อที่อื่น
อืม แน่นมาก ประมาณ89บาทค่ะ6ชิ้นก็คือ534บาท
อ๋อ500เลยนะแต่ว่าพี่แบบว่าราคา Kelly คือไม่ธรรมดา
มีราคาพิเศษ
พี่จะบอกว่าซื้อ Kelly อยู่ที่ชิ้นละ55บาท
โอ
ถ้าซื้อ 6ชิ้นแล้วอันนี้คือเป็นราคาส่งนะ
้ ค่ะ
55ชิ้นเนี่ยเอ้ย55บาทต่อ1ชิ้นนะคะถ้าเราคูณ6ไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ330บาท
อือฮึ
นะประหยัดไปตั้ง204บาทค่ะน้องมิ้น
โอ้ถือว่าประหยัดมากนะพี่เฟิร์น200นี่เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะ
ซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ตัวที่2
ใช่แล้ว อือหือ
ประมาณนี้นะคะ
นี่ตัวต่อไปเลยพี่เฟิร์น
ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ
นี่
ก็ที่อยากจะแนะนำ เพราะว่าตัวเนี้ยฮิตมากๆเลย
ถูกต้อง
ก็จะเป็นของ Bro It by น้องฉัตรนะคะชื่อรุ่นว่า
อือฮึ
Pro Slim Brow Pencil ดินสอเขียนคิ้วตัวแบบหัวแหลมๆเล็กๆที่ยอดฮิตนั่นเอง
ใช่นี่ตัวนี้ก็คือบอกราคาไปเลยว่าหน้ากล่อง169 บาท
อันนี้คือมาตรฐานเขาก็แปะราคามาอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่ถ้าซื้อ6ชิ้นก็คือ1,014 บาท
อ๋อ
โอ้โหเป็นหลักพันเลยนะตัวเนี้ย
แต่ Kelly ไม่ขายจ้า
อืม
เ Kelly นะ ถ้าซื้อราคาส่งกับเราอ่ะ จะเหลือชิ้นละ 119 บาท โอ้โห คือ 119 บาท
ยอด
คือคูณ 6 เนอะเป็นราคาส่งก็เท่ากับ
ค่ะ
714 บาทค่ะน้องมิ้น
อือฮึ
ประหยัดไปตั้ง 300 บาท
ก็ยังประหยัดเยอะนะ
เรียกได้ว่าเอาไปซื้อตัวอื่นได้เลย เพิ่มอีกเยอะแยะ
ใช่
ฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับ Kelly ได้เลย
ค่ะ
คร่าวๆสำหรับราคาส่งจะประมาณนี้
อืม
อีกข้อสำคัญที่ข้อดีในการซื้อราคาส่งกับ Kelly คืออะไรคะน้องมิ้น
ข้อดีในการซื้อราคาส่งนะคะก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะพี่เฟิร์น
ใช
ซื้อแค่ 6ชิ้นเนี่ยก็ได้ไปเลยในราคาส่ง
่ และที่สำคัญคือสามารถคละสีได้ด้วย
อ๋อคือทั้งหมดที่พูดไปคร่าวๆเนี่ยคือคละสีได้หมดเลย
ใช่ ขอให้เป็นรุ่นเดียวกัน แต่สมมติรุ่นนั้นมีประมาณแบบ
ค่ะ
20-30 เบอร์อะไรเงี้ย
อือฮึ
เราจะซื้อชิ้นละเบอร์ก็ได้
ค่ะ
ก็ได้ราคาส่งแล้ว
อืม
เรียกได้ว่า โอ้โห ไม่จำเป็นจะต้องซื้อยกกล่องแบบเนี้ย ถ้าปกติเราไปซื้อราคาส่งต้องยกกล่อง
ใช่ค่ะ
แต่นี้คือตามจำนวนชิ้นทุกสีได้เลยนะคะ
อือฮึ
เรียกว่าอำนวยความสะดวกเต็มที่
อืม ค่ะแล้วก็ยังจัดส่งเหมือนเดิมเนาะช่องทางออนไลน์ก็สามารถทักมาในเพจ Facebook ใน LINE แล้วก็ใน Instagram ค่ะพี่เฟิร์น
ใช
ทักมาได้เลย
่ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะสั่งซื้อได้เลย
ค่ะ
อยากได้สีนี้ประมาณนี้นะคะ กี่ชิ้นเนอะ ถ้าเข้าข่ายแบบว่าซื้อแบบตามจำนวนที่เรากำหนดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือรับราคาส่งไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบรีบ
อ๋อ
รอไปรษณีย์ไม่ไหว
รีบ ได้ค่ะก็คือสั่งวันนี้ได้ของวันนี้หรือว่าออเดอร์มาวันนี้อยากได้ของเร็วๆอะไรอย่างนี้ก็ สงวนลิขสิทธิ์สำหรับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะเพราะว่า มีในบริการในส่วนของ Messenger นั่นเองที่ LINE MAN Lalamove อะไรอย่างนี้
ขนส่งเอกชนที่ลูกค้าสามารถเรียกเข้ามารับได้ค่ะก็ชำระค่าสินค้าตามปกติกับเราแล้วสั่งเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปชำระค่าขนส่งกับบริการที่ลูกค้าเลือกนั่นเอง
ใช่จะลูกค้าจะเรียกเองหรือว่าจะให้เราเรียกให้ก็ได้
ใช่ ก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ รอของที่บ้านประมาณ
ค่ะ
1-2 ชั่วโมงเนอะน้องมิ้น
ใช่แล้ว
ก็ได้ของไปเลย
อือฮึ
ฉะนั้นก็อย่ารอช้านะคะ รีบสั่งเลยกับ Kelly นะคะ อย่างที่น้องมิ้นบอก inbox มาได้เลย
ค่ะ
จัดส่งทุกวันนะคะ แบบว่าถึงร้านหยุด แต่ว่าไม่หยุดส่ง ไม่หยุดส่งความสวยด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สต็อกคือแน่นๆนะจ๊ะ
อย่างนี้เลย
ไม่ได้แบบว่ามีอย่างละ2ชิ้น3ชิ้นคือเป็น10
ใช่
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวของไม่พอนะคะรีบสั่งมาได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้า Kelly ของเราคือสั่งเยอะจริงๆนะ
ถูกต้อง
ถ้ารอช้าคือ หมดอันนี้จะว่ากันไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ เราก็มาแนะนำเนอะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง
ใช่ อืม ใครที่สนใจก็รีบสั่งกันเข้ามาเลยนะคะพี่เฟิร์นเพราะว่ามีแอดมินเพจรอตอบอยู่นั่นเอง
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้แต่ว่าครั้งหน้าจะมาแนะนำกิจกรรมอะไรหรือว่าจะมาแนะนำคลิปอะไรอีกก็ขอให้ติดตามชมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ